สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องกฎหมายกับธรรมะกับผมนายวรวุฒิบุญมี ในคลิปที่แล้วได้บอกเกี่ยวกับมรดกนะครับกับการตกทอดทรัพย์มรดกแก่ทายาทนะครับ เนื่องจากว่ามีการตายตามธรรมชาติและการตายตามกฎหมาย การตายตามกฎหมายคือการสาบสูญนะครับ ยกตัวอย่างเช่น กรณี เรือหลวงสุโขทัยเนาะอับปางไปถ้าเกิดว่าหาบ่พ้อครับหาบ่พ้อก็อาจจะร้องขอให้เป็นบุคคลสาบสูญนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเพิ่นหายไปเฮาก็บ่สามารถสันนิษฐานได้ว่าเพิ่นตายหรืออยู่นะครับ แต่ว่าจะตายหรืออยู่นั่นก็ต้องไปร้องขอต่อศาลให้เป็น บุคคลสาบสูญถ้าเกิดพ้นระยะเวลา 2 ปีนะครับก็ถือว่ามีการเป็นบุคคลที่ตายตามกฎหมายถึงจะเกิดผลว่าทรัพย์ ต้องตกเป็นมรดกตกทอดแก่ทายาทนะครับ อันนี้เป็นการยกตัวอย่างเนาะ ถ้าเกิดว่าลูกหนี้นะครับ ลูกหนี้ตายนะครับ ทรัพย์สินของลูกหนี้ก็จะตกทอดแก่ทายาทแต่ในขณะเดียวกันเจ้าหนี้ก็ยังมีสิทธิ์ที่จะยึดทรัพย์ของ ลูกหนี้ได้ แม้ว่าจะเป็นทรัพย์มรดกตกทอดแก่ทายาทนะครับ ต้องเป็น ทรัพย์ที่บ่แม่นทรัพย์ บ่เป็นสิทธิ์เฉพาะตัวนะครับถ้าเกิดเป็นสิทธิ์เฉพาะตัวนะครับบ่สามารถที่จะบังคับได้เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของเพิ่นโดยเฉพาะนะครับ นี่ผมยกตัวอย่าง ถ้าเกิดว่า ลูกหนี้นะครับ เป็น เจ้ามรดกมีชื่อหลังโฉนดนะครับ เพิ่นตายไปแล้วก็จริง แต่ยังบ่มีการเปลี่ยนแปลงหลังโฉนดนะครับ เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาเพิ่นก็ยังสามารถยึดได้อยู่ เพราะว่าถือว่าเป็นทรัพย์ของคนตายแล้วก็เป็น ทรัพย์มรดกที่ยังบ่ได้แบ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นกรณีที่ ทรัพย์สินนะครับที่ ลูกหนี้หรือว่าเจ้ามรดกได้มาเนื่องจากความตาย ได้มาย้อนว่าเพิ่นตายนะครับ อันนี้บ่ถือว่าเป็นมรดก เพราะว่าบ่แม่นทรัพย์สินที่มีอยู่ ก่อนหรือขณะ ถึงแก่ความตายนะครับก็มีคำพิพากษาศาลฎีกา บัญญัติไว้ก็หลายฎีกาครับยกตัวอย่างมาแค่2ฎีกานี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นสิทธิ์ได้รับเงินชดเชย เงินบำเหน็จตกทอด เงินฌาปนกิจ หรืออันสัญญา เงินจากประกันชีวิตนะครับ เพิ่นได้มาย้อนว่าเพิ่นตายบ่แม่นว่าเป็นเงินที่เพิ่นมีอยู่ในขณะที่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นการยกตัวอย่างนะครับ การเป็นผู้จัดการมรดก อันนี้ก็มีบางคนเข้าใจผิดว่าเป็นผู้จัดการมรดกคือเป็นเจ้าของทรัพย์นั่นเฮ็ดหยังก็ได้โอนเป็นของเจ้าของเซย ญาติพี่น้องมีตั้งหลายบ่แบ่งกันนะครับ ว่าญาติพี่น้องลางคนก็อ้าวสร้างเถาะให้เพิ่นไปซะกับ เพิ่นได้อยู่กับเฒ่าพ่อเฒ่าแม่เจ้ามรดกอันก็ให้เพิ่นไปซะนะครับก็บ่ได้สนใจอันนี้ก็ดีตรงที่ว่า แบ่งปันกันไป แต่ถ้าเกิดว่า เป็น ทรัพย์สินแบบมหาศาลที่เราจะเห็นข่าวหลายเนาะใช่ว่า แย่งทรัพย์มรดกกัน มันก็จะมีข้อกฎหมาย กำหนดไว้อยู่ว่าการเป็นผู้จัดการมรดกนะครับ มีหน้าที่ที่จะต้องแบ่งทรัพย์มรดกให้กับบรรดาทายาททั้งหลาย ถ้าเกิดว่า บ่เฮ็ดหน้าที่เจ้าของก็อาจจะมีความผิดทั้งทางแพ่งทั้งทางอาญานะครับ อันนี้ก็คือว่าการจัดการมรดกต้องมีเหตุให้จัดการ ถ้าเกิดว่าเจ้ามรดกบ่มีทรัพย์สินหยังให้แบ่งก็บ่จำเป็นต้องมีการจัดการมรดก บ่จำเป็นต้องไปร้องขอต่อศาลให้ตั้งผู้จัดการมรดก หรือว่าไทบ้านเฮาเอิ้นฟ้องผี <laughs> ไปฟ้องผีนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างมาอีกกรณีหนึ่งก็คือว่า โฉนดที่ดินนะครับ เป็นของเฒ่าพ่อเฒ่าแม่ เฒ่าพ่อเฒ่าแม่มีหนี้นะ มีหนี้ เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาเพิ่นฟ้องแล้วนะครับ เฮา เป็นลูกนะครับ ก็ไปร้องขอต่อศาลเป็นผู้จัดการมรดกอย่างดี โอนชื่อ ของเจ้ามรดกมาเป็นชื่อเจ้าของ แต่ในหลังโฉนดยังระบุว่าเป็นในฐานะผู้จัดการมรดกนะครับ ในฐานะผู้จัดการมรดกเด้ เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาก็ยังมีสิทธิ์ยึดได้อยู่ครับ ย้อนหยังครับ ย้อนว่า บุคคลที่ ยึดถือตามหลังโฉนดนั้น ระบุว่า เป็นผู้จัดการ ในฐานะเป็นผู้จัดการมรดก แสดงว่าทรัพย์มรดกยังบ่ได้แบ่ง ยังเป็นของคนตาย หรือว่ายังเป็นของลูกหนี้อยู่ เพราะฉะนั้นแล้ว เจ้าหนี้ตามคำพิพากษา เพิ่นก็เลยสามารถที่จะแถลงขอให้เจ้าพนักงานบังคับคดียึดได้นะครับ อันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นก็เป็น เคสจริงที่ผมก็เคยดำเนินการยึดมาแล้วนะครับ ขอย้ำว่าการเป็นผู้จัดการมรดกมีหน้าที่ที่ต้องแบ่งทรัพย์มรดกให้กับทายาทนะครับ ถ้าเกิดบ่เฮ็ดหน้าที่เจ้าของก็อาจจะมีความผิดทั้งทางแพ่งและทางอาญานะครับ แล้วก็ฝากไว้ ท้ายนะครับ พุทธวจนะนะครับ อันนี้เพิ่นว่า สุขและทุกข์อาศัยผัสสะเกิดขึ้น ดูก่อนอานนท์ เรากล่าวว่า สุขและทุกข์เป็นของอาศัยเหตุเกิด สุขและทุกข์อาศัยอะไรเกิดขึ้น สุขและทุกข์อาศัยผัสสะเกิดขึ้น บุคคลกล่าวดังนี้จึงชื่อว่า เป็นอันกล่าวตามที่เรากล่าว ไม่กล่าวตู่เราด้วยคำไม่จริง และพยากรณ์ธรรมสมควรแก่ธรรม ทั้งการคล้อยตามวาทะที่ถูกไกลถูกไกล ก็จะไม่พึงฐานะอันวิญญูชนจะติเตียนได้ อ่านไปแล้วอาจจะงงครับ ผัสสะคือหยัง ผัสสะคือสิ่งที่มากระทบเฮานะครับ เสียง กระทบหู ตากระทบรูป เกิดเวทนา พอเกิดเวทนาก็เกิดหยังครับ มักบ่มักซื่อๆนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในลักษณะของปฏิจจสมุปบาทครับ อันนี้ตถาคตเพิ่นก็จะกล่าวไว้ในบทสวดปฏิจจสมุปบาทนะครับ แต่นี่ก็คือ เป็น คำสอนที่ตถาคต เว้ากับพระอานนท์ พระอานนท์เพิ่นก็ทรงจำไว้ แล้วก็จะ ระบุหรือว่าเขียนไว้ในพระไตรปิฎกนะ เป็นลักษณะเด่นของพุทธวจนะ คือคำเว้าของพระพุทธเจ้าจะมีลักษณะที่ครับ จะเป็นการเว้ากับศิษย์เอง จะเป็นการเว้าขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็ศิษย์ ก็จะทรงจำคำเว้าของตถาคตไว้ แล้วก็เขียนไว้ในพระไตรปิฎกนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่มาเว้าสู่กันฟังนะครับ ต้องขอขอบคุณคุณอังชุน่านะครับ ไปก๊อปของเพิ่นมาจากเฟซบุ๊กอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีหยังมาเว้าสู่ฟัง เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปครับ จะเว้าเกี่ยวกับเรื่องอาญาเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนจากแพ่งเป็นอาญา <laughs> อีกนะครับ จะได้เห็นกฎหมายหลากหลายรูปแบบหลากหลายมิตินะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ